ดวงชะตาฟ้าลิขิตชีวิตชาวราศีตุลระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีตุลช่วงนี้เรื่องดีก็คือคุณจะมีโอกาสที่จะหาเงินหาทองได้นะคะ หรือมีช่องทางในการทำมาหากิน ทำให้คุณมีลาภผลมีผลประโยชน์มากขึ้นนะคะ หรือมีคนมาสนับสนุนคุณนะคะ ส่งเสริมให้คุณมีรายได้มากขึ้น คือจ้างงานคุณหรือสนับสนุนคุณอุดหนุนสินค้าของคุณก็ได้นะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆนะคะ รวมถึง เอ่อ มีบริวารเข้ามาช่วยเหลือดีนะคะ แต่ทางด้านของการเงินช่วงนี้การเงินคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาอะไรนะคะ ติดขัดอยู่บ้างนะคะ หรือรายจ่ายเยอะมากเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านของความรักนะ ความรักช่วงนี้เราชาวราศีตุลเนี่ย ท่านใดที่มีคนรักมีครอบครัวแล้วนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อาจจะคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ หรือคู่ของคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้นะคะ ชาวราศีกะ อ่า ชาวราศีตุลนะคะ ส่วนท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะ ช่วงนี้เรื่องความรักพักไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งรับใครเข้ามาในชีวิตนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพร่างกายนะคะ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยก็คือช่วงประมาณวันที่ แปด นะคะ เก้า สิบ นะคะ ช่วงนี้นะคะ ให้ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ท้องเป็นไงบ้าง อาหารย่อยดีไหม นะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เป็น อ่า ช่วงระหว่าง ระหว่างวันที่ สิบสอง นะคะ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ เนี่ย งานจะเยอะมากนะคะ คุณก็จะลุกขึ้นมาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ จัดการเรื่องนั้นเรื่องนี้มากพอสมควรนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จก็ไปได้นะคะ ก็เคลียร์งานเก่าๆที่ค้างคานะคะ เอ่อ แต่ว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาหน่อยนะ เกี่ยวกับเรื่องคำพูดหรือเอกสารสัญญานะคะ อะไรที่เคยตกลงกันไว้ มันอาจจะต้องมีการแก้ไขนะคะ ช่วงนี้นะ แต่ว่าต่อไปนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยบอกล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะ มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภใหญ่นะ นี่คือเรื่องดีนะคะ เรื่องดีของชาวราศีตุล เพราะว่าพระราหูเขาส่งผลดีนะ จะทำให้คุณมีโชคมีลาภนะ แล้วก็มีบริวารที่ดีนะคะ มีบริวารเข้ามา ยิ่งโดยเฉพาะบริวารที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ จะส่งผลดีกับชีวิตของคุณมากๆเลย หรือท่านใดที่หวังเกี่ยวกับเรื่องบุตรนะคะ ก็คุณก็จะได้บุตรด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ อันนี้คือ อ่า เป็นเพราะว่าพระราหูย้ายนะคะ อ่า ที่พูดมาทั้งหมดนะคะ เป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นของชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเราก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ เกิดวันที่ต่างกัน เกิดปีที่ต่างกันนะคะ รูปร่างผิวพรรณนะคะ การใช้ เอ่อ สิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบอร์ เรื่อง เอ่อ ชื่อ อันนี้พวกนี้ก็จะมีผลหมดนะคะ เอ่อ มันจะส่งผลดีและก็ร้ายนะคะ กับตัวพวกคุณนะ อันนี้อาจารย์ก็ยกตัวอย่างท่านที่เกิดวันต่างๆนะคะ สำหรับท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เป็นคนราศีตุลนะคะ โอ้ คนพวกนี้จะแบบขยันทำงานมากเลยนะคะ เป็นคนที่มีความขยันขันแข็งนะ มุเรื่องงานมากนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ คุณจะมีช่องทางมีโอกาสดีๆนะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ลุยเต็มที่เลยค่ะนะคะ โอกาสดีมาแล้วนะ ช่วงนี้ดีนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาสนับสนุน มีลูกค้าใหม่ๆ พวกนี้ก็ถือว่าดีนะคะ หรือแม้กระทั่งการทำงานประจำเนี่ย เจ้านายส่งเสริมให้คุณมีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆ คุณก็ลุยเต็มที่เลยค่ะ คุณก็จะประสบความสำเร็จดีมากเลยนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์แล้วเป็นคน เอ่อ เกิดราศีตุลนะ ก็คนนี้ก็จะขยันทำงานด้วยเช่นกันนะ ก็จะสนใจเรื่องคนอื่นเยอะนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ อยู่ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี คนที่หนักหน่อยก็คือคนที่เกิดวันพุธกับวันศุกร์นะ ช่วงเนี้ยก็จะหนักหน่อย หนักหมายถึงว่า ปัญหาจะเยอะนิดนึงนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารนี่ก็เป็นคนที่ที่มีความขยัน โอ้ ขยันมากนะคะ ในการทำงานนะ ลาภผลประโยชน์ต่างๆเนี่ย โอ้ แบบขยันน่าดู ถ้าทำแล้วได้เงินนะคะ คุณก็จะลุยเต็มที่เลย อันนี้คือข้อดีนะ แล้วก็เป็นคนที่มีความ เอ่อ มีการวางแผนดีมากนะคะ สติปัญญาเป็นเลิศนะคะ ขยันด้วยนะคะ แล้วก็เก่งนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ก็ลุยเลยละกันนะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุลเกิดวันอังคาร ขยันอดทน แล้วคุณจะร่ำรวยแน่นอนนะ ยิ่งต่อไป เอ่อ ยิ่งพระราหูเนี่ยส่งผลดีกับตัวคุณด้วยนะ จะยิ่งโชคดีนะคะ ขยันทำงาน อ่า ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธ อ่า ท่านที่เกิดวันพุธเนี่ยจะ จะ ก็จะมีข้อเสียหน่อยนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการวางแผน นะ คุณอาจจะวางแผนชีวิตไม่ค่อยรอบคอบเท่าไหร่ อ่า แล้วก็โดยเฉพาะช่วงนี้นะ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องการ ทำสัญญิงสัญญาเนี่ย คุณควรจะรอบคอบด้วยนะคะ ทำอะไรเนี่ย ถ้าคุณทำโดยที่แบบไม่มีสัญญา อันนี้ลำบากแล้วนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือการเตือนนะคะ สำหรับคนที่เกิดราศีตุลแล้วเป็นคนเกิดวันพุธนะคะ ด้านอื่นก็ดีนะ แต่ว่ามันเสียด้านนี้แหละนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ อ๋อ เกิด เกิดวันพฤหัสนะคะ ข้ามไป อ่ะ เกิดวันพฤหัสนะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสนี่ก็ดีค่ะนะ ผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีนะคะ เอ่อ แล้วยิ่งคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องวิชาความรู้นะ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่มีความรู้ด้วยนะคะ จะยิ่งดี เป็นหมอ เป็นทนายเนี่ยยิ่งดีมากนะคะ แล้วเกิดวันพฤหัสด้วย นะ จะยิ่งส่งผลดี คุณก็จะเป็นที่ยอมรับนะ ผลงานของคุณก็จะดีด้วยนะคะ ต่อไปนะท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะท่านที่เกิดวันศุกร์เนี่ยก็จะมีความเป็นคนเป็นเป็นคนที่มีเป็นตัวของตัวคุณเองนะคะอาจจะดื้อหน่อยนะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการใช้จ่ายเงินทองอาจจะใช้จ่ายเยอะนะคะหรือทำอะไรถ้าผิดพลาดก็ผิดพลาดด้วยตัวเองนะคะรวมถึงการเจ็บป่วยไม่สบายอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ ชาวราศีตุลและเป็นคนวันศุกร์นะคะแล้วก็อย่าลุ่มหลงในเรื่องของความรักมากจนเกินเหตุนะดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะท่านที่เกิดวันเสาร์เป็นชาวราศีตุลเนี่ย คุณต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ นะปรับเปลี่ยนไปถึงว่าอาจจะซ่อมแซมก็ได้นะคะก็จะถึงจะดีนะหรือไม่งั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของขากระดูกนะคะ เอ่อหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องฟันก็ได้ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ อ่านี่ก็คือ การดูดวงของวันต่างๆนะอ๋อขาดอีกวันหนึ่งก็คือเกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนี่ยิ่งโชคดีนะคะยิ่งจะโชคดีมากนะเกิดวันพุธกลางคืนแล้วเป็นชาวราศีตุลเนี่ย โชคดีในด้านของหนึ่งลาภผลนะคะโชคลาภนะคะโชคลาภคือทำอะไรก็เฮงทำอะไรก็ดีอันเนื่องมาจากพระราหูส่งผลนั่นนั่นเองนะคะและแนะนำว่าให้ไหว้พระราหูด้วยนะคะแล้วคุณจะโชคดีนะถ้าคุณมีบริวารบริวารของคุณก็จะดีมากๆเลยนะโดยเฉพาะท่านใดที่มีบริวารที่เป็นชาวต่างชาติจะยิ่งดีมากๆนะคะหรือท่านใดที่คิดจะทำงาน เกี่ยวกับชาวต่างชาติเนี่ยจะยิ่งดีมากนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวหรือว่าท่านใดที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องโลกออนไลน์ก็ได้นะคะก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากด้วยเช่นกันนะคะประสบความสำเร็จมากๆอันเนื่องมาจากพระราหูนะคะส่งผลดี